สวัสดีครับ กระผมนายอธิวัฒน์ พรมทา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สิบสาม วันนี้ผมจะมาทำกากหมูทอดครับ เป็นการถนอมอาหารรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจะทำให้หมูของเราอยู่ได้นานมากขึ้น ต่อไปเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างหมูด้วยเกลือให้สะอาด
Hey, pretty stranger, I think you look cute. Can I get your number? I wanna know you. Tell me your secrets. Tell me your fears.
ขั้นตอนที่สอง หั่นหมูชิ้นพอดีคำสำหรับทอด
Let's get out of here. Hey girl, don't catch me looking. Oh boy, I caught you staring. What do you
ขั้นตอนที่สาม ทอดหมูในกระทะจนหมูมีน้ำมันและสีเหลืองสวย
Got that new style. You wear that perfect smile. I'll take you on a date. Are you free Saturday? And I.
หลังจากทอดหมูในกระทะจนหมูมีสีเหลืองสวยแล้ว นำกระเทียมมาใส่เพื่อเพิ่มความหอม หลังจากทอดหมูและกระเทียมจนเหลืองได้ที่แล้ว ให้นำตักมาพักไว้ รอให้เย็น เป็นอันเสร็จสิ้น